และนี่คืออีกหนึ่งข้อยืนยันนะคะบทพิสูจน์ว่าน้องแน็ก พูดความจริงค่ะจำได้ไหมคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนิวเคย ทำคลิปให้กำลังใจคุณแม่จี๊ดเนาะที่อยู่ในช่วงดราม่าที่เจอยูสอวตารเข้ามาป่วนนู่นนี่นั่นที่ช่องของแม่จี๊ดเนาะมาคอมเมนต์แบบไม่มีมารยาทเนาะนิวก็ทำคลิปแล้วก็ให้กำลังใจพร้อมกับส่งข้อความคอมเมนต์นะคะไปที่ ช่องคลิปนั้นนะคะของแม่จี๊ดปรากฏว่า 2-3 วันผ่านมานะคะคุณแม่จี๊ดเขาเข้ามาตอบ เขาตอบในคอมเมนต์ที่นิว ส่งไปนะคะที่ช่องของเขานิวกำลังขับรถอยู่นิวก็เห็นว่าอุ๊ย น้องแน็กเคยพูดไว้ตอนที่เขาขึ้นไลฟ์ขายสบู่กับแม่จี๊ดเขาบอกว่าคุณแม่เขาเป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์เนาะแล้วมันก็เป็นจริง อ่านไม่อ่านพอนะคะมีการตอบกลับด้วยนะคะและนิวก็คิดว่าทุกๆท่านนะคะที่เข้าไปคอมเมนต์คุณแม่จี๊ดก็คงจะตอบกับทุกๆท่านซึ่งมันก็เยอะมากเนาะมันเยอะมาก หนำซ้ำนะคะตอบในช่องของเขาไม่พอค่ะคุณแม่จี๊ดของน้องแน็กนะคะ มาตอบส่งอีโมจิแบบเป็นมือแบบว่าเซฮายเนาะ ที่หลังบ้านนิวค่ะ Messenger มาหานิวนะคะแล้วก็พร้อมกับเขียนด้วยนะคะ น่ารักมากๆก็คือส่งรูปแบบว่าทักทายมาก่อนแล้วก็พร้อมกับข้อความเขียนว่าขอบคุณเนาะทาง Messenger ส่วนตัวไอ้เราก็รู้สึกดีใจเนาะโอ้โหขนาดคือเขาเลือกที่จะตอบที่ ช่องของเขาก็ได้หลังใต้คอมเมนต์ที่นิวคอมเมนต์ไปเนาะหรือกดไลค์กดหัวใจก็ได้เนาะแต่คุณแม่เลือกที่จะพิมพ์แล้วก็ตอบแล้วก็มาตอบซ้ำอีกทีนะคะก็คือหลังบ้านนิวค่ะ ที่ทำให้นิวรู้สึกประทับใจตรงไหนรู้ไหมคะ ด้วยความที่เราเห็นว่าคุณแม่จี๊ดเขาเข้ามาพิมพ์ ที่ Messenger นิวหลังบ้านเนาะนิวก็ เลือกค่ะเลือกที่จะตอบแล้วก็พิมพ์ว่านิวอยากจะสนับสนุน สินค้าคุณแม่จี๊ดเนาะตอนขึ้นไลฟ์เนี่ยแต่ด้วยความที่เราอยู่เมืองนอกมันจะไม่มีตะกร้าให้เรากดนิวก็พยายามจะหาทางให้เพื่อนนะคะแล้วก็ให้ญาติที่เมืองไทยกดให้กดสั่งซื้อสบู่ให้เนาะรอบหน้าจะต้องกดไปให้ทันเนาะ นิวก็มีการพูดว่าอย่างนิวไม่สามารถกดได้อยากจะสนับสนุนสินค้านู่นนี่นั่นเนาะคือแล้วก็ขอบคุณคุณแม่จี๊ดเขานิวก็พิมพ์เนาะ แล้วก็คือแบบพิมพ์ตอบกลับตามมารยาทเนาะเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่เขาอุตส่าห์ส่งข้อความมา หลังจากนั้นไม่เกิน5นาทีคุณแม่จี๊ดตอบกลับมาหานิวนะคะว่าขอบคุณมากๆมันเป็นอะไรที่แบบ เนาะคุณแม่จี๊ดนี่คือ เป็นอย่างที่น้องแน็กเขาพูดจริงๆนะคะว่าคุณแม่จี๊ดชอบอ่านคอมเมนต์ตรงเนี้ยมันก็ทำให้เรา ต้องรู้สึก ระวังมากขึ้นนะคะระวังมากขึ้นระวังมากขึ้นในที่นี้ก็คือ คนที่เข้าไปคอมเมนต์เนาะไปคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างที่จะบั่นทอนความรู้สึกเราก็ควรที่จะระวังเลือกคำคอมเมนต์ที่แบบให้กำลังใจแบบ ไปในเชิงบวกเนาะมันจะดีที่สุดเพราะว่ามันก็เป็นที่ยืนยันเนาะอย่างที่น้องแน็กบอกว่าคุณแม่จี๊ดเขาก็ตามข่าวลูกเขาอยู่เนาะตามข่าวน้องแน็กแล้วก็อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นิวก็เชื่อนะคะว่าคุณแม่จี๊ดอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์และนิวก็จะไม่แปลกใจเลยว่าไม่ใช่นิวคนเดียวที่จะได้รับข้อความ อันเป็นแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เนาะนิวว่าทุกๆท่านที่เข้าไปพิมพ์ไปให้กำลังใจคุณแม่จี๊ดที่คลิปของเขานะคะคุณแม่เขาคงจะตอบแบบเดียวกับที่เขาตอบนิวเนาะและก็ ที่สำคัญนะคะคุณแม่จี๊ดกดติดตามนิวด้วยค่ะ <laughs> ทำให้เราแบบ จะไม่รักได้ยังไงอะทั้งครอบครัวไม่ใช่แค่น้องแน็กอะจะไม่ให้เรารักครอบครัวน้องแน็กชาลีได้ยังไงแบบเนี้ย เนี่ยเขาแบบคือเขาเลือกที่จะไม่อะไรก็ได้นะใช่ไหมเพราะว่าน้องแน็กเขาก็เป็น ดาราท่านหนึ่งโอ้โหมากความสามารถ หลากหลายเนอะแล้วแม่จี๊ดก็เป็นคนที่แบบว่าบรรดา ดาราหลายๆท่านให้ความเคารพรักท่านเนาะ ซึ่งคุณแม่จี๊ดไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเสียเวลาตอบคอมเมนต์กับ FC ก็ได้แต่คุณแม่เลือกที่ทำเพราะเขาติดดินกันทั้งบ้านเนาะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอยากจะออกมาปกป้องเนาะจากที่แบบอยู่เงียบๆหลังบ้านหลังม่านแบบคอยให้กำลังใจน้องเนาะจน มาถึงจุดนี้ที่นิวจะต้องออกมาแล้วก็ให้กำลังใจแบบเปิดหน้าเนาะแล้วก็พยายามช่วยนะคะช่วยยังไงปัดเศษอากาศเศษผงที่เข้ามาป่วนเข้ามาแบบ ยังไงอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยุทธผียุทธอวตารที่ไม่มีตัวตนเนาะที่เป็นแบบอากาศคือเข้ามาแบบป่วนสร้างความรำคาญเนาะซึ่งตอนนี้นี่ก็รู้สึกว่าเขาคงจะเบาๆลงแล้วพวกที่ป่วนเนาะพวกที่อิจฉาแบบ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในความคิดเขาเนาะแต่ก็ ตอนนี้ก็ดูน้องแน็กเขาก็มีความสุขแล้วเขาก็ก้าวผ่านได้เต็มที่อาจจะบอกว่า 100% เลยก็ว่าได้นะคะ ทาง FC ฝั่งเราก็เบาลงเยอะเนาะเพราะนิวก็ฟังตลอดดราม่าก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ก็ยังมีการปักธงมีการป่วนมีการแกล้งกันอยู่เนาะนิวก็หวังว่า ขอโทษนะคะ นิวก็หวังว่าเวลาจะช่วยนะคะช่วยปัดเป่าพวกเศษผงเศษอากาศที่ไม่มีประโยชน์พวกนี้ออกไป ให้ สิ้นสุดไม่วันใดก็วันหนึ่งเนาะและคลิปนี้นิวคงจะฝากเอาไว้นะเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่านิวช่วงนี้ทำงานเยอะมากๆค่ะและเดี๋ยวคลิปต่อไปหลังจากนี้นะคะนิวก็จะมาแบ่งปันนะคะข่าวสารภายในประเทศสวีเดนให้เพื่อนๆได้รับฟังกันค่ะสำหรับคนไทยในประเทศสวีเดนนะคะบ๊ายบายค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ